สบายดีสบายดีแม,ม่พี่น้องเมื่อนี้มีโอกาสดีได้ไปเหตุบุญเหตุทานน้อยนึงเนาะว่ได้มีอย่างารดอกพอดีพาได้พาพอตู้ไปได้พาพอตู้ก็คือพอเนาะได้ไปวัดป่าดงมะกคายซึ่งเป็นวัดป่าที่อยู่ใกล้ๆก,กลางใจเมืองนครหลวงนี่แหละเพิ่นกาลังจะมีการก่อสร้างเหเจดีหรือว่าสตูปะเห็ดพระธาตุเจดีเนาะ <S <S ถ้าผู้ใดได,ได้ไปแถวนั้นก็อย่าลืมอย่าพลาดไปเหตุบุญเหตุทานนําเพิิน อเพิ่นกำลังจะมีการก่อสร้างเจ,ด,เจดีเจดีพิ้น,พ,นพิ่นประมาณกว้าง45สูง45เมตรนี่แหละอยู่วัดป่าดงมักคายเมืองไซทานีนครหลวงเวียงจันทน์ถ้าผู้ใดได้ไปก็อย่าลืมไปไปพอไปโม่ไปซอยเป็นกำลังสัาธา้อยกันนะเพื่อสร้างศาวัดวาอารามธนุทนาพุทธศาสนาและการสร้างวัดสร้างวาซอยกันเพื่อเป็นการ ส่งเสริมและก็เป็นการสร้างอนุออนสอนสถานหรือว่าพุทธเอชิว่าทังใดเนาะลินพันกันหมดในเนาะไปทังใดก็ได้นเนาะเพื่อไปเฮ็ดบุญเห้ทานเพื่อให้ตัวเองสบายใจนเนาะเพิ่นจะมีครูบาอาจารย์ที่ว่าคอยให้ธรรมะธรรมโมไปไป,ไปฟังธรรมฟังเทศสามารถไปสมาธิไปไปเมดิเทชันอย่างก็ได้เนาะหรือว่าเป็นวัดป่าสงบเย็น กามีอาจารย์ที่ว่าคอยให้คําแนะนาให้ธรรมะธรรมโญนถ้รผบ้ใดสนใจเรื่องปฏิบติธรรมหรือว่าเรื่องเฮียนหู้พระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าก็สามารถไปศึกษาเฮียนได้ซึ่งเป็นวัดปลาที่อยู่ใกล้ๆในเมืองนี่แหละอยู่ใกล้กับตลาดดงมะขายเนาะแกะกะเชิญชวนทุกคนเนาะถ้าหากว่าอยากไปวัดปลาวัดอื่นที่ว่ามันไกลกะวัดนี้เลยเนาะคือว่าวัดปลาดงมะขายหรือว่า ซื้อซื้อพ่นซื้อเต็มเซมื karaoke, อ้อขา mom, hands, ้าพเจ้าจำบ่ได้เนาะหู้แต่ววัดป่าดงมะขายซึ่งจะเข้าไปก่นจะฮอดตลาดดงมะขายขึ้นทางขวามือเลี <h <h ้ยวขึ <h> <h ้นไปทางบ้านดงมะขายบ่อรือว่าบ้านอย่างนี้แหละอันนี้บริเวณในวัดก็จะมีหูปลากหลายสนิทก็จะมีบรรยากาศต้นไม้ร่มเย็นและอันนี้เป็นก้อนเป็นหินที่ว่าเพิ่นเอาแกะสลักเห็ดเป็นหูธรรมจักรเนาะจะ เชิญเลยเชิญเลยทุกท่านถ้าผู้ใดได้ไปก็ซึ่งว่าเป็นวัดเกา่าวัดแก่แต่ว่าเพิ่นหากมาได้มา,ม,ามีการปฏิสังขรณ์แล้วมีการปรปับปรุงหลักอันไลนยแนวเนะ้ะต่้ง่อาจารย์อาจารย์เจา้าวาดคนปัจจุบันองค์ปัจจุบันจจบนี้เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็ได้มีการปรปับปรุงแล้วก็ตกแต่งเลยก็ได้มีการจัดฝึกอบรมธรรมะธรรมะประจําวัอนอาทิตย์หรือธรรมะประจําเดือนประจําอาทิตย์นี่แหละให้แกน้องๆน,น,นักเรียนนัก,นก,นก,นกศึกษาถ้าผู้ใด ต้องการเอานักเรียนนักศึกษาไปเพื่อเป็นการฟับฟังบำบัดจิตใจกะระเซินได้เลยวัดป่าดงมักายเจ้าขอขอบใจ